จ้า สวัสดีจ้า ก็พบกับอีนางบานเช่นเคยนะจ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันเนาะจ้า อากาศร้อนนะจ้า ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันเนาะจ้า เป็นห่วงทุกๆคนนะจ้า ก็วันนี้ก็เช่นเคยนะจ้า วันนี้ก็เอาแนวทางนะจ้า ฮานอยของวันที่ 30 มีนาคมมาฝากนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะจ๊ะ เมื่อวานวิ่งที่ 4 กับ 8 นะจ๊ะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะ เลขวิ่ง เมื่อวานฟันที่ 8 ให้ 89 ออก 88 เมื่อวานวิ่งที่ 4 กับ 8 นะจ๊ะ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับคนที่เล่นเลขวิ่งนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็เช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 30 เอาแนวทางฮานอยมาฝากเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆท่านนะจ๊ะ ก็วันนี้ใครมีปากกาเตรียมจดนะจ๊ะ จดไว้เลยนะจ๊ะ ปากกาจดไว้เลยนะจ๊ะ เลขวิ่งนะจ๊ะ เลขวิ่งของวันนี้นะจ๊ะ วิ่งที่ 7 กับ 9 จ้ะ วิ่งที่ 7 กับ 9 ฟันที่ 9 จ้ะ ฟันที่ 9 จ้ะ มีปากกากับกระดาษจดไว้เลยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ฟังไม่ทันก็จดเอาไว้นะจ๊ะ เลข 3 ตัวนะจ๊ะ เลข 3 ตัว 279 จ้ะ 279 276 นะจ๊ะ ซื้อ 279 ก็อย่าลืม 276 ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน วันนี้ฟันที่ 9 นะจ๊ะ ฟันที่ 9 สำหรับคนที่เล่นหลัก 9 นะจ๊ะ หลัก 9 ก็จะมี 91 92 96 93 90 แล้วก็ 97 นะจ๊ะ อันนี้คือหลัก 9 สำหรับวันนี้นะจ๊ะ หลัก 7 ก็จะมี 71 76 77 แล้วก็ 75 นะจ๊ะ แนวทางฮานอยของวันนี้ ตัวกันก็กันที่ 15 กับ 16 นะจ๊ะ ฟังกันทัน ทันอยู่เนาะจ้ะ เลขวิ่งวิ่งที่ 7 กับ 9 ฟันที่ 9 จ้ะ 3 ตัว 279 276 นะจ๊ะ เน้นๆก็จะมี 91 มี 96 แล้วก็ 97 นะจ๊ะ เน้นๆ หลัก 7 ก็จะมี 71 76 77 แล้วก็ 75 นะจ๊ะ ตัวกันก็กันที่ 15 กับ 16 นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ สำหรับใครที่จดไม่ทันฟังไม่ทันแคปไว้นะจ๊ะ แคปไว้ แคปไว้ไปซื้อนะจ๊ะ อันนี้เป็นแนวทางนะจ๊ะ แนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะจ๊ะ ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะจ๊ะ ก็ตัวที่วงกลมนะจ๊ะ ตัวที่วงกลมคือตัวคัดเล่นนะจ๊ะ ตัวที่เน้นๆนะจ๊ะ ที่วงเอาไว้นะจ๊ะ อยู่ในวงกลมนะจ๊ะ เป็นตัวเน้นนะจ๊ะ ตัวคัดเล่น หรือใครจะชอบรอบนอกก็ได้นะจ๊ะ ก็หวยมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะจ๊ะ แต่ที่วงกลมไว้ก็คือเน้นๆนะจ๊ะ ตัวคัดเล่นนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เลขวิ่งมี 7 กับ 9 ฟันที่ 9 นะจ๊ะ สามตัวก็ 279 276 นะจ๊ะ เน้นก็จะมี 91 92 96 90 93 แล้วก็ 97 จะถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะเล่นตัวไหนนะจ๊ะ นี่ก็เสร็จแคปไว้แล้วนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนก็แนะนำให้เล่นเลขวิ่งนะจ๊ะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง 7 กับ 9 ฟันที่ 9 นะจ๊ะ เล่นเลขวิ่งเอา ก็ได้กำไรเหมือนกันนะจ๊ะ บางคนก็จะว่าเลขอาจจะเยอะตัวนะจ๊ะ แต่ก็ลองไปซื้อกันดูนะจ๊ะ นี่เป็นแนวทางเผื่อมีตัวที่ชอบนะจ๊ะ นี่ก็เป็นแนวทางของฮานอยวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อหวยลาวกันอีกสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาไปซื้อหวยก่อนนะจ๊ะ ก็ขอให้แฟนๆที่ติดตามช่องอีนางบานนะจ๊ะ จงมีโชคมีลาภถูกหวยฮานอยในวันนี้ด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็อีนางบานขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า